ละครสั้น FC เรื่อง เด็กหญิง แก้ม ไม่ชอบ เป็นเด็กขี้เกียจถ้าอยากชมแล้วไปรับชมกัน เราทำงานน้อง ฮะไปดูก็ไปดู แม่หนูจะไปดูผลสอบก็ได้นะหนูขออาบน้ำก่อน ไม่ต้องอาบก็ได้หรอกมั้ง คือพอ สะอาดแล้วเป็นคนสะอาด ขี้เกียจอาบน้ำว่ะ ขี้เกียจขี่รถด้วย ไปดูผลสอบยังต้องใส่ชุดนักเรียนอีกเหรอเนี่ย คุณครูนี่ก็เจ้าเต็มจังเลย อุ้ยใส่ผิดนี่ไม่ใช่ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนแบบใหม่ เพิ่งซื้อมาสีเลยดูเข้มๆ ขี้เกียจขี่รถขี้เกียจขี่จักรยานด้วย ให้มันเถอะขี่ก็ขี่ได้ละ ไปดูผมสอบดีกว่า ยังไงเราก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแหละความมั่นใจเราเนี่ยมันมั่นเลิศอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณครูผอ.สวัสดีจ้ะเด็กหญิงแก้ม ไปดีกว่าโอ้ขี้เกียจเดินหน่อยกระโดดข้ามไปเลย ไม่ต้องมาดูผลสอบด้วยวันนี้ขี้เกียจว่ะขี้เกียจ เข้าไปดูผลสอบก่อน เพื่อนๆอ่ะ มาดูมาเรียนได้ใช่ไหมแต่เราไม่มาหรอกมาดูแค่ผลสอบก็พอละ นี่ค่ะครูขอดูผลสอบหน่อยนะคะเชิญจ้ะ ไม่ติดลำดับเลยเหรอเนี่ย น่าโมโหว่ะ